วันนี้ผมพามาดู คะน้าเคลใบหยิก อัปเดต หลังจากที่ผมปลูกมันใช้เมล็ดผ่านไป มี2รุ่นรุ่นหนึ่ง 3-4 วันแล้วแต่อีกรุ่นหนึ่งก็ 1-2 วัน ผมจะมาเปิดให้ดูว่าขนาดของมันโตแค่ไหน อันนี้ก็ผ่านไปได้4วัน จะเข้าวันที่5แล้วมาดูว่าต้นมันจะโตขนาดไหน อันนี้คือเคลใบหยิก ใช้เมล็ดเพาะ หรือคะน้าใบหยิกเป็นเมล็ดพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศ จะมี2รุ่น รุ่นหนึ่งก็คือตั้งแต่วันที่20ก็ผ่านไป2วันแล้ว2วันจะเข้าวันที่3แล้ว ใส่ไว้ในกระปุกนี้นะ อีกรุ่นหนึ่งก็ตั้งแต่วันที่17ก็ผ่านไป4วันจะเข้าวันที่5แล้ว2กระปุก เรามาดูรุ่นวันที่20เพิ่งผ่านไปวัน2วันเองมาดู นี่ ผ่านไปวัน2วันเอง มาดูขนาดต้นของมัน ต้นประมาณบางต้นก็1ข้อมือ บางต้นเล็กเท่าเข็ม แต่ว่าอัตราการงอกออกหมดเลย เกือบทุกเม็ด ติดทุกเม็ด ติดทุกเม็ด ผมก็ ทิ้งไว้ประมาณ2วันละดูรากโผล่มาขาวๆรากโผล่มา คล้ายๆ เชื้อราขาวๆเพราะว่ามันอับผมใช้กระดาษทิชชู่ชุบน้ำ วางแล้วก็เม็ดโรยแล้วก็ทิชชู่วางอีกทีนึงแล้วก็ ปิดฝา มันก็ทิ้งไว้2วันมันก็จะประมาณนี้ ต้นอ่อนประมาณนี้ ทิ้งไว้อีก 3-4 วันเราค่อยมาดู อันนี้คือ2-3 วันเดี๋ยวไปดูรุ่น 4-5 วัน 4-5 วัน จากที่17คะน้าเคลใบหยิกใช้เมล็ดเพาะ อันนี้ 4-5 วัน เริ่มใบเขียว ละใบเริ่มเขียวละ ใบเริ่มเขียวละ 4-5 วัน ต้นก็จะประมาณเริ่ม โตประมาณ2ข้อมือ ส่วนรากก็ยาวมาก ยาวมาก นะขาวๆส่วนต้นก็ สูงประมาณ2ข้อมือ ใบจะเริ่มออกสีเขียวแล้ว ใบเริ่มออกสีเขียวแล้ว อันนี้คือประมาณ 3-4 วัน ผมทำให้2กระปุก อีกกระปุกหนึ่ง 3-4 วันเหมือนกัน คะน้าเคลไปอีก ใบเริ่มเขียว ที่ กระปุกนี้เขียวมากกว่าก็น่าจะเป็นเพราะอากาศเข้าได้น้อย มันก็เลยเริ่มแข็งแรง ส่วนอันนี้เขียว อ่อนอยู่ในระยะเวลาเท่ากันเพราะฝากระปุกอาจจะเปิดเพราะเป็นฝาพลาสติกแบบนี้มันไม่ค่อยสนิท เท่าไหร่ ฝากล่องข้าวเซเว่นมันก็เลยทำให้ใบเขียวแล้วต้นก็ โต พอสมควรนะเท่ากันนั่นแหละแต่ใบคนละสีเท่านั้นเอง ส่วนรากมันก็ ออกเต็มเลย รากมันแล้วก็ส่วนต้นมันก็เป็นสีเขียว ประมาณ2ข้อมือความสูง โอเค ผมจะทิ้งไว้ประมาณอีก 2-3 วันให้ต้นมันใหญ่ก่อนเดี๋ยวผมถึงจะ คัดลงดิน ผมก็จะเก็บไว้ใน กล่องกระดาษเหมือนเดิม แล้วก็ไม่ให้โดนแสงเหมือนเดิม โอเค เจอกันคลิปหน้า ใน ระยะเวลา 3-4 วันต้นมันจะประมาณไหน เรามาเจอกันคลิปหน้าครับ